คนโก้รับช่อทุกคนวันนี้ให้กำลังใจนาง ไม่ใช่มันเป็นเทปบันทึกภาพเนาะน้องรับตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว แล้วใดๆแล้วอลิสก็มาจ้า นางมาเลย <laughs> นางน่ารัก คุณโก้นางน่ารักอะทุกคนนางมีเสน่ห์แบบเนี้ยนางเล่นไปทั่ว แล้วใดๆแล้ว ลูกสาวเขา for you ก็มา ลูกสาวพี่ป๊อป เอ็นดูนางนางรักเด็กไง นางรักเด็ก น้องก็กลัว หลานก็กลัว ความที่ไม่ค่อยเจอไง หลานก็กลัว หลานก็ไม่อยากให้อุ้ม ไอ้น้าก็จะอุ้มอยู่นั่นแหละ อยากเล่นกับหลาน หลานก็กลัว หลานก็ไม่อยากให้อุ้ม เอ็นดูอ่ะ อยากเล่นกับเด็ก แต่เด็กไม่เอา คนโก้ เธอเหมาะสำหรับคนแก่จ้า สาวแก่แม่ไม้อะไรอย่างนี้ เอ็นดู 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 น่ารักทุกคน คนโก้นางน่ารัก birthday นางอีกรอบหนึ่ง
ทางที่ แสนวิเศษได้เปรียบเสมือนจิ๊กซอว์ที่มาต่อเติม ความฝันให้เป็นจริง รบกวนเด็กชายรัฐธรรมนูญสีแววหรือหนูอลิสช่วยเป็นตัวแทนในการอวยพรวันเกิด ให้คุณหนูนุกดลหน่อยค่ะ ชอบรอยยิ้มของนุกค่ะ
อลิสอวยพรให้นุก
อันนี้อวยพรให้นุกเหรอ อ่ะ เอาไปก่อน
มันดีจำ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจำ เดี๋ยวอลิสจำ นุก ขอให้นุกมีความสุขมากๆนะร่ำรวยร่ำรวย ที่สิ่งไหนสมดังปรารถนาทุกอย่างเลย แล้วก็ขอบคุณที่ เป็น อีกหนึ่งคนที่ทำให้ทุกคนได้รู้จักลิศนะ ก็มีความสุขตลอดปีตลอดไปนะคะ ลิศรักนุกนะ โอ้ยจะเคยเห็นยังเอามา โอ้ไม่เอาหลานมาเสียป่ะ พายุนี่พายุ มานี่ดูนี่ดูนี่ มาดูมาดูเร็วๆ ดูดูนู่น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 โอ้โหเต็มเลย เต็มเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ฟังขอจะอุ้มมัน
ที่ไป
มาดูมาดูมาดู
บืนแล้ว บืนแล้ว
ดูดินู่นเต็มเลยนู่นโอ้ยเขาเอาอะไรมาหมาบอกบอกหมาบอกบอกไปดูหมาบอกบอกเร็วดูหมาบอกบอกเร็วดูหมาบอกบอกดิโอ้โห ดูสิ อะไรเยอะแยะไปหมดเลย อะไรเยอะแยะไปหมดเลยลูก ดูสิ มีหมาบอกบอกให้ for you ไหม เนี่ยเอานี่มีหมาบอกบอกให้ for you ไหมเนี่ยดูดินี่ดูดิดูดิ มีหมาบอกบอกให้ for you ไหม นี่หมาบอกมาอยู่ไหม หมาบอกเฮ้ยดูดิเฮ้ย หมาบอกบอกนั่นน่ะเอาไหม เอาหมาบอกบอกไหม ฮะ อุ้ยอันนี้อะไรเนี่ยใครเอาให้เนี่ย ใครเอาให้เนี่ย ไอ้เอียงก่อนไปมาเอียงก่อน ดูดิเอามาแก้ดูดิมันเห่าด้วย นั่งก่อน นั่งก่อน นั่งก่อนดูดูดูใครอยู่ในนั้นน่ะ เห็นไหมน่ะ ตัวเองนั่นน่ะ เห็นไหมน่ะเอายกมือหนึ่งสองยกมือขึ้นนั่น ยกมือขึ้น
ได้
เอาไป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  ไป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  อีหมูเอ้ย หมูเอ้ย หมูเอ้ย อีหมูหน่อยเอ้ย เออ มาไอ้แม่มีป้ายเหรอ